มาเช็คดวงชะตากันนะครับนะฮะใครก็ตามที่อยากเช็คดวงชะตาวันนี้ง่ายนิดเดียวนะครับส่งตัวเลขสามตัวของคุณนะครับพร้อมทั้งเรื่องที่คุณอยากจะทราบลงรายชื่อของคุณมาที่ สี่แปดเจ็ด สี่สามศูนย์ศูนย์ แล้วก็แน่นอนนะถ้าใครอยากดูกันสดๆโทรมาเลยนะฮะ ศูนย์สอง สองเก้าห้า สองสามเก้าแปด และ ศูนย์สอง สองเก้าห้า สามหนึ่งศูนย์แปด เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ต้นอยู่กับเรียบร้อยอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ต้นบุญบุญนาคค่ะ
แหม
อะไรเนี่ย
นะคะ
อาจารย์ต้นบุญบุญนาคนะฮะ
เออ
นะเออเห็นความหล่อของอาจารย์แล้วตะลึงอ่ะ
เห็นปุ๊บอึ๊กไปเลย
อึ๊ก
เลย
นะฮะ
ไปเลยนะคะ
เลยเอ๊ะปากกาอยู่ไหน
<laughs> เอาใครที่โทรเข้ามานะช่วยปิดเสียงทีวีด้วยฟังจากโทรศัพท์แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องดีเลย์ค่ะ
อ่า
ครับ
ครับ
แม้ต้นๆอย่างนี้แล้วนะคะใกล้จะกลางๆแล้วล่ะอาจารย์
ผม
อืมอืม
นะคะเรามาเช็คดวงกันดีกว่าเริ่มต้นที่คุณ
อืม
ครับ
แก้ว
ครับ
อ่า
ตอนนี้ไม่มีเงินเลยอาจารย์โชคลาภจะเป็นยังไงบ้างขอจับไพ่เลยค่ะอาจารย์
โอ้ คุณแก้วไม่มีเงินเลยเหรอฮะอย่างนี้
ใช
อืม
เชียว่ อ่ะโอเคมาดูซิว่าคุณแก้วจะมีโชคลาภหรือเงินอะไรเข้ามาหาคุณแก้วหรือเปล่านะฮะโอเคครับหนึ่งใบนะคุณแก้วนะฮะปั๊บนะฮะคุณแก้วครับตอนนี้อ่ะได้สามตาครับก็ยังไม่เรียกว่ายังไม่สิ้นร้ายไม่ตอกนะครับก็ยังจะ
อืม ค่ะ
ครับ
มีคนคอยช่วยเหลืออยู่บ้างนะครับแต่ก็เรียกว่าพอที่จะไปได้
อืม
เรื่อยๆยังไม่ถึงขนาดว่าแบบโอ้โหมีเหลือเฟือไปจับจ่ายใช้สอยอะไรมากมายนั้นต้องรู้จักการใช้เงินที่ดีแล้วก็ดูแลคุณแม่ให้มากๆครับถ้าคุณแม่ยังอยู่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมนะครับอ่ะมาที่สายกันดีกว่านะสายนี้ข่าวประจำแฟนประจำของเรานะฮะ
ครับ
ใช่
อืม
เป็นสายแรกอีกแล้วในวันนี้
ค่ะ
อืม
นะครับสวัสดีครับคุณอ
สวัส
คุณอรไทย
สวัส ดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอุทัย อ่า
อ่า
อ่ะ
วัน
จากอุทัยธานีนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ครับวันนี้อยากเช็คดวงชะตาด้านไหน
เออ
อ่ะ
ครับ
โชคลาภเลยค่ะวันที่
โชคลาภ
ชกเลยนะ
สิบหกเนี่ยจะมีโชคไหมคะ
อ่า
อาจารย์
อ่าจับจับไพ่นะ
โชค
จ้าเดี๋ยวฟังในโทรทัศน์นะคะ
ได้ครับได้
อ่าได้ครับ
ค่ะ
ครับอ่าครับ
ยังไงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะนะครับสาวอุทัยครับสาวอุทัยนะฮะ
คุณอรไทยคุณอรไทย
นะนะนะมานะครับมาหนึ่งใบครับโชคลาภมีไหมนะฮะครับนะฮะโอ้มีโอกาสได้ทีเดียวนะครับมีโอกาสนะครับในเรื่องของโชคลาภก็ได้หญิงเจ้าตานะเกี่ยวเรื่องของความสำเร็จนะเกี่ยวเรื่องของการตกลงอะไรต่างๆนานาช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ขาขาขึ้นของดวงชะตาเหมือนกัน
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครมีอะไรมาบอกอะไรเราเราก็โอเคอาจจะตามไปบ้างก็ได้นะอย่างนี้ก็มีโอกาสนะฮะอืม
อืม
ค่ะ
ครับผมอ่ามา
ขอบคุณคุณอรไทยด้วยนะคะ
ครับผม
มาที่คุณนันค่ะคุณนันเกิดวันที่หนึ่งกันยายนหนึ่งแปดอาจารย์ค่ะไม่ได้ให้ตัวเลขนะถามว่าเงินในอนาคตนี่จะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ใช้เงินในอนาคตจะเป็นไงบ้างโอเคนะฮะคุณนันจะไม่
ใช่ใช่ ไม่ถามปัจจุบันถามถึงอนาคต
ครับ
อ่าโอเคสามใบเนี่ยนะครับสามใบจะไม่สามใบนะฮะดูหน่อยวิเคราะห์นิดนึงนะฮะตอนนี้นะฮะคุณนันครับคุณนันได้ไพ่ปัจจุบันได้ไพ่ตัวพระอาทิตย์นะครับสุริยเทพดีนะฮะแล้วก็ตรงนี้ได้เป็น
ค่ะ
ลามาแบกหินก็หนักหน่อยช่วงระยะเวลานี้นะครับต่อไปครับได้เป็น
จ้ะ
หลินหยางก็คือพูดง่ายว่าที่ผ่านมานะครับลักษณะการเงินอาจจะดีแล้วคุณใช้จ่ายโดยที่ว่าคุณไม่ยั้งเลยทำให้ปัจจุบันคุณเนี่ยหนักพอสมควรเรื่องรับภาระต่างๆนะฮะอนาคตต่อไปนะครับ สมดุลดี แต่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักการจับจ่ายใช้สอยมากๆนะฮะตอนนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อนาคตก็ยังพอไหวครับ
อืม
ครับผมนะฮะมาที่อีกหนึ่งท่านนะครับคุณชินพันธ์นะครับเกิดวันที่
อืม
ยี่สิบหก ตุลาคม หนึ่งเจ็ดเขาถามว่าผมจะได้ทำงานที่บริษัทฟูจิโคอิดีหรือเปล่าครับแล้วก็เมื่อได้ทำจะมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในอนาคตต่อไปหรือเปล่า
อ๋อทำงานที่ฟูจิโคอิแล้วถ้าเกิดทำแล้วจะดี
อืม
อืมอืมจะดี
ไหม
ค่ะบริษัท
ไหม
อ๋อ
นี้
จะได้ทำหรือเปล่าหรอกนะฮะโอเค
อืม
จ้ะ
มาดูนะแป๊บหนึ่ง นะฮะมาฟูจิโคอินะฮะคุณชินพันธ์จะได้ทำไหมครับปั๊บได้เป็นไพ่ของไพ่ธงแห่งมันตรานะครับก็เรียกว่า
ฟูจิโคคิ ค่ะ
แหมมันอาจจะยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับอาจจะมีแบบประมาณได้ข่าวมาเหมือนกันว่าเกือบจะได้แต่อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นทำใจสบายๆก่อนนะครับนะฮะวันนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้าไปทำงานนะครับ
ค่ะ
จะดีไหมนะฮะ
อืม
อ่าก็นะฮะได้เป็นไพ่ฮิมาลัยครับก็เรียกว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็คือว่าขอให้อย่างน้อยๆถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณมั่นใจอยากทำงานตัวนี้นะครับขอให้คุณสวดมนต์สวดมนต์แล้วกันแล้วอธิษฐานภาวนาเพราะว่าไพ่ครั้งแรกที่ได้มาคือไพ่ธงแห่งมันตราต้องสวดมนต์นะครับ นะฮะ
อืม
อืมนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะเอาเดี๋ยวย้ำอีกนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับนะคะคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะนอกจากการเช็คไพ่นะคะเอ่อที่เบสจากอาจารย์แล้วนี่นะคะก็สามารถนะคะเช็คเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อ
ตัวเลขสามตัว
โชคตัวเลขของคุณด้วยตัวเลขสามตัว
อืม
ครับ
แต่คุณอาจจะงงว่าตัวเลขสามตัวนะคะบางท่านเพิ่งดูไง
อ่า
คืออะไรนะคะอย่าลืมนะคะเลขศูนย์ถึงเก้านะคะตัวไหนก็ได้สามตัวนะคะเลือกมาแล้วนั่นก็
ครับ
ครับ
สามารถดูได้เช่นเดียวกันส่วนเบอร์โทรศัพท์นะเราควรช่วยปิดเสียงทีวีด้วยนะอาย้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะมาที่สายของเรากันต่อจากหาดใหญ่สวัสดีค่ะคุณปุ๊ก
ได้ครับ ได้ อ้าวปุ๊บ
คุณปุ๊กไปแล้วมาที่คุณก้อย
อ่าคุณปุ๊กไปแล้ว
ปุ๊บคุณก้อยครับ
อาจารย์ คุณก้อยนะคะไม่ได้ให้ตัวเลขถามเรื่องความรักมาความรักจะสมหวังไหมสำหรับท่านนี้
อ่า โอเคนะฮะคุณก้อยความรักจะ
จ้ะ
ครับ
สมหวังไหมอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจับให้สามใบ
ค่ะ
นะฮะสามใบคุณก้อยปั๊บนะฮะ มาดูสินะฮะไพ่ใบแรกเขาได้เป็นไพ่หินสี่ตานะครับแล้วเป็นไพ่ห้าตาสุดท้ายได้เป็นไพ่นี่ฮะ สุริยเทพนะก็น่าจะประสบความสำเร็จดีนะฮะน่าจะประสบความสำเร็จดีครับเพราะว่าในเรื่องของตัวเองคุณก็เป็นคนที่วางตัวดีนะฮะแล้วก็ในขณะของคู่ของคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าธรรมหรือว่าศีลเนี่ยเสมอกันก็เรียกว่าน่าจะไปได้ด้วยดีนะครับก็ขออวยพรแล้วกันนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ อือหือ ค่ะ อืมขอให้โชคดีค่ะนะคะเอาละนะคะมาที่นะคะคุณกุ๊กไก่กันบ้าง
อืมนะครับ อ่ะ
นะคู่ครับ
ครับ
มา
เพิ่งครบรอบนะคะสามสิบปลายๆ
อืม
จะเป็นยังไงบ้างคะในอนาคตข้างหน้า
โอเคครับคุณกุ๊กไก่แสดงว่าเพิ่งผ่านวันเกิดมา
จะไพ่เลยค่ะอาจารย์ แก
มาดูคุณกุ๊กไก่นะฮะสามสิบปลายๆนะฮะอ่ามา
โอ้สามสิบ
มาปลายๆนะฮะไพ่ใบแรกครับได้เป็นไพ่สื่อเทพแห่งแสงสว่างนะครับแล้วก็ได้เป็นไพ่ของอ่าเรียกว่าหน้ากากกิเลสแล้วก็เป็นไพ่
อ่า
หยินหยางครับก็เรียกว่าดวงชะตาเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับใช้ได้นะฮะเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะปัจจุบันเนี่ยตรงนี้ได้เป็นไพ่ได้กับกิเลสเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการดิ้นรนคว้า
ค่ะ อืม อืม
คว้าไขว่แต่ก็ต้องอยู่ในความพอดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสุขภาพจะไม่ค่อยดี
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับได้เป็นไพ่ของเรื่องของหยินหยางด้วยนะฮะไงก็ปรับสมดุลดีนะครับ
ค่ะอาจารย์ อือหือ
ที่สำคัญคือไพ่ใบแรกเนี่ยนะครับได้เป็นไพ่ของเรื่องของการบนบานศาลกล่าวหรือว่าเกี่ยวเรื่องขอนะฮะที่อยากได้อะไรในปีนี้ผ่านปีนี้ขอสิ่งที่ตัวเองนับถือ
อือหือ ค่ะ อืม
นะขอไว้นะครับเดี๋ยวทุกอย่างจะได้เองนะฮะ
ค่ะ
อืม
นะครับ
นะคะเอาก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับ
ครับ
ครับ
ดวงของคุณกุ๊กไก่เนาะอาจารย์เนาะอ่านะคะเอาละนะคะ
อืม
เดี๋ยวสายต่อไปนะคะ มาที่คุณพิสมัยกันบ้างสวัสดีคุณพิสมัย เอ๋วันนี้เป็นอะไรทำไมสายหลุดจังเลยนะคะ หรือว่าอากาศที่นู่นหนาวเชียงราย
อาจจะเป็นไปได้นะฮะ
<laughs> จริงๆแล้วนอกจากเช็คดวงนี่ก็สามารถบอกสภาพอากาศให้เราด้วยก็ได้บ้างก็ดีนะ จะได้รู้ว่าที่ไหนเป็นยังไงบ้าง
อ่าเออจริงๆอยากรู้มากนะว่าแต่ละจังหวัดของไทยตอนนี้บาง
เช็คจะเช็คไหมเดี๋ยวเช็คให้
บางบางที่เย็นแล้วบางที่อาจจะยังร้อนอยู่ยังไงส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกเล่าเก้าสิบให้ฟังกันหน่อยทีที่ สี่แปดเจ็ดสี่สามศูนย์ อันนี้อยากรู้จริง
อ่า
เออ นะคะ
อยากรู้
นะฮะ
จะได้เช็คกันด้วยนะแต่ตอนนี้คุณควรอยากเช็คบ้างแล้วล่ะอาจารย์นะคะ
จริง อืม อ่า
ถามเรื่องการงานนะ การงานจะดีขึ้นไหมนะขอจับไพ่เลยอาจารย์ไม่ได้ให้ตัวเลข
อ่า อ่านะครับบางคนครับหนึ่งใบครับงานจะดีไหมครับการงานนะครับก็ได้เป็นไพ่หินสีตานะครับเรียกว่า
ค่ะ
ถ้าจะดีขึ้นเนี่ยคุณพลจะต้องเขาเรียกว่ารู้จักการวางตัวที่ดีนะครับใช้หลักของเรื่องของอิทธิบาทสี่นะครับด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของหลายๆเรื่องนะฮะการวางตัวการวางเรียกว่าทำงานให้เหมือนรักงานดูแลงานให้ดีท่านเองทุกอย่างจะดีเองนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมันมากเกินไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ครับผมนะฮะมาที่ท่านต่อไปกันบ้างนะครับคุณเบนซ์ครับคุณเบนซ์บอกว่าระยะนี้นะฮะเกณฑ์ใครจะเข้ามาทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้นมีบ้างไหมครับ
อืม โอ้โหนะฮะ
ช่วงหนาวด้วยนะช่วงนี้
ช่วงนั้นนะ
หนาวแล้ว
หนาวเหรอกลางวันยังร้อนเลย
ไม่บางที่บางที่อาจารย์บางที่หนาวแล้ว
มา อะไรอ่ะเบนซ์ครับจะมีความรักหรือเปล่านะช่วงนี้นะฮะมาใหม่ๆโอ้โหเฮ้ยยังไม่มีครับนะฮะถ้ามาคือมาแบบรวดเร็วฉับพลันมากแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าทำให้เกิดความรู้สึกว่า happy เท่าไหร่นะพวกนี้อยู่นิ่งๆก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าไพ่หกตาเนี่ยมันหมายถึงความเสียหายหรือคาดไม่ถึง
ค่ะอาจารย์
เหมือนกันนะครับระวังด้วยนะฮะ
อืมเอาถือว่าหนาวไปก่อนก็แล้วกันเนาะท่าน
อืม
อืม
นี้เนาะอื
<laughs> นะครับเอามาที่ท่านต่อไปกันบ้างครับคุณภพคุณภพเนี่ยถามแนวเดียวกันนะฮะ
ม
อืม
ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอความรักที่เรารักเขาและเขารักเรา
เออเอาสิ
ความรักข้างเดียวไม่เอา
โอ
อืม
้
นะฮะ
รักกันทั้งคู่อ่ะอ่ามีความรู้สึก
ต้องรักสองข้างนะฮะ
ความรักที่สุขสมหวัง
ใช
อ่ะมานะหนึ่ง
่
เมื่อไหร่
ใบแล้วกันนะครับพบนะความรักก็นะฮะพระราชวังโบตลาดนะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับความสุขสมหวังการรอคอยของคุณเริ่มเข้ามาแล้วนะครับอีกไม่นานก็จะมีคนเข้ามารู้จักคุณ
ค่ะ
เข้าใจคุณ คุณก็เข้าใจเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะฮะคุณพบครับอืม
อือหือนะคะ
อืม
จากคุณพบนะคะ มาที่คุณแอนบ้างดีกว่า
อ่ะ
ครับ
อาจารย์คะ คุณแอนเห็นบอกว่าช่วงนี้งานเยอะนะคะ สุขภาพจะเป็นยังไงบ้างนะคะขอจับไพ่ค่ะอาจารย์
อืม สุขภาพคุณแอนนะครับเป็นไงบ้างนะครับปั๊บมาหนึ่งใบนะฮะก็ได้โอ้โหช่วงนี้ระวังหน่อยนะฮะงานหนักด้วยอะไรหลายๆอย่างสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับมีอาการเมื่อยล้านะครับหลายๆเรื่องเลยทั้งตัวเลยฮะต้อง
อือหือ อืม ค่ะ
อืม
ต้องรู้จักการปล่อยวางบ้างนะฮะอย่าไปรับทุกอย่างหมดนะฮะก็เว้นช่วงพักผ่อนบ้างก็ได้นะฮะ
อื ม ค่ะ
อืม นะครับอ่ามาที่อีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส นะครับคุณก้าวคุณก้าวบอกว่าจะมีการมีงานงานทำกับเขาบ้างไหม
โอ้แสดงว่า
รออยู่
ตกงานนี้เลยแน่ๆเลยนะฮะ
อาจจะตกงาน
มายังมีงานทำไหมครับนะฮะหนึ่งใบเลยแล้วกัน นะครับอืมอ่ะมีนะนะครับมีครับก็หลังจากที่ตกงานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็น่าจะมีไอเดียใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแต่ขอบอกนะครับถ้าเข้ามาแล้วคุณอย่าแบบประมาณบ่ายเบี่ยงไม่เอานะฮะให้จับไปเลยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะครับมันจะเป็นตุบันไดขั้นต่อไปที่จะเจองานดีๆต่อไปนะครับ
ค่ะ อือหือ จ้ะ อือหือ ค่ะนะคะ
อืม
อืม
คุณก้าวแล้วใช่ไหมคะมาคุณ
อืม
ครับ
เจ้า คุณเจ้านะบอกว่าการเงินครับ ผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
การเงิน
อืม
จับไพ่อาจารย์
ครับอ่าคุณเจ้าเงินครับอ่า
คุณเจ้า
คุณเจ้ามาเงินครับมาหนึ่งใบคุณเจ้า โอ้ก็ได้นี่ฮะตรงนี้
ก็ใบเป็นเหมือนคนเมื่อกี้
อ่าได้มีเลยไม่รู้เป็นไงมาได้มาแล้วนะฮะได้เป็นสุริยเทพครับก็เรียกว่าการเงินก็ดีนะฮะแต่ว่านะฮะจะมีลักษณะของการใช้จ่ายสูงด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะครับโอกาสอาจจะมีโชคเรื่องของโชคลาภ
อืม
จ้ะ
อ่าเล่นหวยรวยเบอร์เหมือนกันนะฮะมีโอกาสที่ว่าแบบเฮ้ยได้มาก้อนหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้โชคดีครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมอ่ามาที่สายกันบ้างนะครับสายนี้อ่าคุณประจวบครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณประจวบวันนี้จากที่ไหนครับเนี่ย
อืม
จากพี่ไม้ค่ะ
จากพิมาย
พี่มาย
โคราชโคราชใช่ป่ะ
โอ้ นะฮะ
ค่ะโคราช
อ่า
อ่า
วันนี้อยากเช็คดวงชะตาด้านไหนครับ
จากพี่ไม้ค่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
อ่าต้องปิดเสียงโทรทัศน์นะครับฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะไม่งั้นจะต้องดีเลย์และตอบสองหนกันแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ปิดทีวีปิดเสียงซะนะ
ค่ะ
เช็คเรื่องอะไรคะวันนี้
ค่ะ เราจะถามว่าจะมีโชคลาภกับเขาไหมค่ะ
โอ
อ่า
อ่าได้หนึ่งใบจะมาให้หนึ่งใบนะครับทั้งไพ่เลยนะฮะ
้ ค่ะอาจารย์จัดไป
จัดมาครับคุณจากพี่ไมค์โคราชครับโอ้ช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
พยายามเลี่ยงการเสี่ยงหน่อยนะเสี่ยงแล้วมันไม่ได้ดังหวังนะฮะมีการเสียเงินโดย
ค่ะ
ค่ะ
เปล่าประโยชน์หรือถ้าเกิดอยากจะเล่นจริงๆนะครับก็นิดๆหน่อยๆพอ
อืม
นะเสียเล็กน้อยไม่เป็นไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะอืม
อืมนะคะพอเป็นกระสายกระชุ่มกระชวย
อ่าพอพอพอเป็นกระสายแก้แก้กระสาย
นะคะ
ค่ะ
คลายปวดเมื่อยนะฮะ
อ่า วันนี้ขอบคุณนะคะ
นะครับ
นะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะเอามาที่ท่านต่อไปกันบ้างนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านนี้นะคะชื่อคุณต้อ
ต่อครับ
ครับ
คุณต้อบอกว่าจะไปเที่ยวแม่ฮ่องสอน
โอ้คุณต่อเที่ยวบ่อย
จะไปกลับ อย่างปลอดภัยไหมอาจารย์
อ่า
ให้เลขนะคะ
อ่า
ห้าห้าสอง
ห้านึกนึกว่าห้าห้า อ่าคุณต้อครับงานงานนี้คุณต้อไปเนี่ยก็เรียกว่าไปได้ครับแต่ว่าการเดินทางอาจจะลำบากนิดนึงสุขภาพร่างกายอาจกลับมาแล้วอาจจะไม่ค่อยสบายนักนะครับเพราะด้วยอาจจะอากาศต่างๆที่ผลกระทบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนไปก็เตรียมยาเตรียมอยู่เอาไว้นะฮะแล้วก็
อืม ค่ะอาจารย์ อืม
ครับ
ทำร่างกายให้แข็งแรงนะฮะกินอาหารก็ระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอืม
อือหือ ค่ะ
ครับอ่ามาที่คุณนัทกันบ้างครับ คุณนัทเนี่ยเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองสิบ นะครับ ให้ตัวเลข หกเจ็ดเจ็ด ครับอาจารย์ถามว่าจะขอสินเชื่อกับแบงก์เนี่ยจะได้ไหม
อืม
โอ้ความเชื่อกับแบงค์จะได้ไหมหกเจ็ดเจ็ดผลรวมออกมานะครับก็เรียกว่า คุณเองคุณก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะครับว่าคุณจะได้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เรื่องของการขออนุมัติสินเชื่อต่างๆมันอาจจะลำบากนิดนึงนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็เรียกว่ากึ่งๆนะฮะห้าสิบมาสิบละกันห้าสิบมาสิบละกันยังไงก็ขออวยพรก่อนแล้วกันนะขอจับให้นะนะ
อืม น่ะเชิญค่ะอาจารย์
ช่วยนิดนึงนะครับช่วยนิดนึงเรื่องของการเงินอนุมัตินะครับหรือเปล่านะฮะมา อ่ะได้สาม ได้สามตาคือว่ายังพอมีโอกาสครับไปพูดดีๆหรือเสนอโครงการพูดอะไรชัดเจนเรื่องของการคุณจะเอาเงินมาทำอะไรโอกาสที่ใช้คืนได้เท่าไหร่เขียนเลยฮะให้ชัดเจนมีโอกาสอยู่นะ
อืม อืม
อืม
นะ
ค่ะ
ครับผม
มาที่คุณแก้วบ้างค่ะอาจารย์ อันนี้จับให้เลยนะคะ
อืม
บอกว่าจะย้ายที่อยู่เนี่ยจะมีอุปสรรคไหมคะสำหรับท่านนี้
ครับ โอ้นะคุณแก้วย้ายที่อยู่จะมีอุปสรรคไหมนะครับหนึ่งใบครับปุ๊บก็อุปสรรคเยอะฮะ
จ้ะ
<laughs> เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะหนักเลยนะฮะเพราะนั้นอาจจะยังไม่ค่อยสมควรย้ายช่วงนี้นะครับอาจต้อง
อืม
ค่ะ
อยู่ไปก่อนนะฮะเพราะว่าดวงชะตายังไม่ถึงเวลาการย้ายนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
อยู่นิ่งๆก่อนก็แล้วกันเนาะสำหรับท่านนี้ค่ะ
ครับผม ใช่
นะครับเอาละครับนะสำหรับช่วงนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ
นะ อืม ใช่
ต้องย้ำกันนิดนึงแล้วกันว่าใครก็ตามที่ยังอยากจะเช็คดวงชะตาอาจารย์ต้นบุญของเราเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทำได้นะครับโทรไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้นะฮะแล้วก็ย้ำหน่อยว่าให้ไปโทรนัดนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่ อ่า ครับ นะ ใช่
นะฮะ
อืม
คืออย่างนี้ชี้แจงจะมีคนที่ดูรายการเนี่ยแหละครับโทรมาที่โทรมาที่ออฟฟิศอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
บอกว่าขอดูดวงฟรี
อืม
อืม
ตลอดเลยบอกว่าเราดูดวงฟรีในรายการนะฮะแล้วก็เรา
เฉพาะในรายการเท่านั้น
เฉพาะรายการเท่านั้นครับนะฮะเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ นะคะส่วนนะคะ
อืม
ถ้านอกเวลารายการแล้วนี่คะก็คือโทรไปคือต้องนัด แล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะและ
นัด ใช่ครับ
ครับ
ที่สำคัญคือถ้าอยากเป็นเพื่อนกับอาจารย์ต้นบุญใน Facebook ทารอตต้นบุญนะคะ search เข้าไปได้ค่ะ
ครับ ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ต้นบุญบุญนาคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับผมอ่ะช่วงนี้พักสักครู่ครับ
วันนี้นะคะมีเรื่องราวของ Tip of the Day อาจจะฟังแล้วดูสับสนหรืองงๆกันนิดนึงนะคะสำหรับนะคะคู่รักคู่นี้นั่นเองค่ะเอาไปดูภาพกันก่อนคู่รักคู่นี้เนี่ยคือใครเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่า อ่า ครับ ก็เป็นคู่รักข้ามเพศ
เออนะคะ
นะครับ
เป็นคู่รักที่ถือว่าแปลกมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะดู
อือหื อ
อ่ะดูฝั่งซ้ายก่อนนะคะดูดูดูรูปเล็กที่เขาชี้มาดูเออเนี่ยเขาเป็นคู่รักที่
อ่า
ผู้คือคุณผู้ชมเห็นเป็นผู้ชายใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงมาก่อน
อ่า อ่า
ส่วนผู้หญิงคนนี้เขาเคยเป็นผู้ชายมาก่อน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
คู่รักคนนี้นะคะเขาชื่อว่าแอรินแอนดรู คนนี้อ่ะเอาเอาเปลี่ยนเป็นคนนี้ก่อนนะ คนนี้แอรินแอนดรูนะคะเขาเนี่ยนะคะมี
อ่า
ชื่อเป็นผู้หญิงมาก่อนที่ชื่อว่าเอมิรัล
ครับ
เอมิรัลเนี่ยนะคะเขาเนี่ยหลงใหลการเต้นบัลเล่ต์มากรวมทั้งเนี่ยเขาเนี่ยน่ารักจนถึงขั้นนะประกวดเทพีเด็กมาแล้วหลายเวทีแต่ว่าตัวแอรินเนี่ยนะคะเขารู้ตัวดีว่าตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเด็กผู้ชายแต่อายุห้าขวบจนกระทั่งมัธยมปลายเนี่ยเขาก็เริ่มบำบัดด้วยฮอร์โมนเพศชายจนมีรูปร่างบึกบึนที่คุณผู้ชมเห็นทางฝั่งซ้าย
ครับ ครับ ครับ
มาฝั่งขวากันบ้าง เขาชื่อว่าแคทชี่แคทชี่เนี่ยเขาเป็นลูกของทหารเรือนะคะ
อ่า
แต่ว่านะคะในวัยเด็กเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่มีชื่อว่าลุก
อ่าเด็กน้อยที่เห็นด้านขวามือนั่นคือในลุก
ด้านขวามือนั่นลุกนั่นแหละนะคะ
หนูลุกหนูลุก
พอตลอดมาสิบห้าปีมาเนี่ยนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่ตอนอายุสามขวบเขาชอบเล่นตุ๊กตาชอบเล่นนู่นเล่นนี่ที่เหมือนผู้หญิงไง
อืม ครับ
เขาก็เลยรับการบำบัดฮอร์โมนเพศหญิงแต่อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ทำให้ตัวเองเนี่ยมีหน้าอกหน้าใจเหมือนผู้หญิงอ่านะคะ
อืม
แล้วก็นะคะมีผู้ใจดีคนหนึ่งเนี่ยแปลงเพศให้เขาตอนที่เขาอายุเนี่ยครบ สิบแปด ปี ให้เป็นผู้หญิงครบเลยทั้งตัว
ครับ อื
นั่นเองค่ะ
ม
แล้วทั้งคู่เนี่ยเขามาเจอกันนะคะในศูนย์บำบัดนั่นเองค่ะ เขาก็เลยมีการพูดคุยกัน
ครับ
พูดกันไปพูดกันมาจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคลิก
คลิก
เขาเข้าใจซึ่งกันและกันจนเขามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มจะรักกันจนในที่สุดเขาก็เริ่มมาเป็นแฟนกันนั่นเอง
อืม อืม อ่านะฮะต้องบอกว่าคู่รักคู่นี้เดินตามท้องถนนนี่ไม่มีใครรู้
โอ้ ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครจับได้นะฮะเรียกว่าเขาสามารถดำเนินความสัมพันธ์ฉันคู่รักกันได้อย่างมีความสุข
จริง ค่ะนะคะแต่หลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทั้งคุณแม่และคุณพ่อของเขาล่ะรับเขาได้ไหมรับได้ค่ะนะคะแม่ของแอรินเนี่ยนะคะเขาเนี่ยยอมรับลูกสาวได้ที่ลูกเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
อืม ให้สตางค์ไปผ่าตัดหน้าอกด้วย
ให้ตังค์ ผ่าตัดหน้าอกเลยส่วนนะคะฝ่ายเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งพ่อเขาก็รับได้เช่นเดียวกัน
นะฮะ ไฟหนุ่ม ครับ
แค่เปลี่ยนจากคำว่าลูกชายมาเป็นลูกสาวเท่านั้นเอง
อืมเขาบอกลูกชายคนโตไม่มีละ
ไม่มีละมีลูกสาวคนโตนั่นเองค่ะนะคะ
มีแต่ลูกสาวคนโต นะฮะนี่เป็นภาพของทั้งคู่นี่สมัยที่ยังยังเป็นเด็กๆนะฮะยังเป็นเบบีแล้วก็ยังงงๆกันอยู่ในเรื่องของเพศตัวเองนะฮะแต่ว่าโตมาก็มีการปรับฮอร์โมนทุกอย่างก็เรียกว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ
เออน่ารักดีนะ จริงๆ
นะฮะเพราะว่า
จริงๆ
คือทั้งสองคนสามารถมองข้ามได้ไงมองข้ามไปได้ว่าเธอเคยเป็นอะไรฉันเคยเป็นอะไรเรารู้แต่ว่าเรารักกันและเธอกับฉันก็มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน
อือหือ นี่แหละเขาถึงบอกว่าความรักมันยิ่งใหญ่
ถูกต้อง
ความรักแค่ขอให้มีความเข้าใจแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันได้ก็โอเคแล้วพอแล้วแค่นี้นะคะนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะสวย
อ่านะครับ อืม
ในเมื่อคุณจะเป็นสาวประเภทไหนก็ตามแท้ไม่แท้เออนะคะคุณต้องมาขาวห้าเด้งนะคะจาก
ข่าวห้าเด้งใช่ไหม
Secret Bikini นั่นเองค่ะซึ่งปกตินะคะราคา
ครับ
สามพันเก้าร้อย บาทค่ะพิเศษนะคะในรายการ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะฟรีรับไปเลยนะคะมี booster นะคะแล้วก็มี
ครับ
ยู วี ไว้ร้อยด้วยแล้วก็ที่สำคัญสามสิบสายนะคะที่โทรเข้ามารับต่างหูสวิตแท้เลยหนึ่งคู่ฟร
อ่า นะฮะรีบหน่อยก็แล้วกันสามสิบสายแรกเท่านั้นนะฮะโทรไปเลยนะครับที่ศูนย์
ี
แปด หนึ่ง แปด หก แปด หก ห้า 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 นะครับศูนย์
จ้ะ
แปด ห้า สี่ แปด หก แปด สี่ สี่ สี่นะครับและศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ เก้า สอง ศูนย์ สี่ครับ
รีบโทรเลยจ้าสามสิบสายหมดเร็วมากเลยทีเดียวค่ะนะคะเอาล่ะนะคะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการนะคะขอบคุณหน้าของเราจาก บี เอส ซี Cosmetology ขนตาปลอมเปิ้ล บี เอส ซี ปนัดดา
นะครับรวมถึงน้ำดื่มน้ำแร่ใหม่จันทระด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีปัญหาอะไรโทรเข้ามาได้ค่ะ
สวัสดีเมืองไทย สวัสดีเมืองไทย สวัสดีเมืองไทย
ทนายก็มีหมอดูก็มา มีปัญหาอะไรโทรเข้ามาได้ค่ะ
สวัสดีเมืองไทย